เตรียมอิ่มท้องกันได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆทหารแนวหน้าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เชฟอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงมือเองสำหรับเมนูหมูแดดเดียว เรียกได้ว่าครอบครัวนี้ส่งกำลังใจกันไม่พักเลยนะครับ เอฟ ซี เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วยเลยแหละครับ
ครับหมักไว้ก่อนครับ มื้ออื่นก็ตากตากแห้งแล้วก็ เดี๋ยวส่ง
ตอนใหญ่บ่
ส่งไปชายแดนครับ
มันหายภูเขาเลย
พี่น้องทางทหารชายแดนก็จะได้กินเนื้อทอดหมักเองเลยนะครับ
อันนี้เด้อค่ะ แบบ
หมักเอง
สูตรสูตรอุ้งอิงนี่แหละค่ะอุ้ยใส่มือนี้เด้อค่ะ ใส่มืออยู่สะอาดอยู่
สะอาด สะอาดถูกหลักอนามัยเนาะ
แม่
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับในช่วงกลางดึกของวันนี้นะครับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่าจะทำเมนูหมูแดดเดียวนะครับซื้อหมูมามากกว่าหนึ่งร้อยกิโลทุกคนก็ใช้คำว่าหั่นมาตั้งแต่ในช่วงสายๆบ่ายๆแล้วครับแล้วก็แม่ครัวเนี่ยได้มีการหั่นหมูแล้วก็ตากแดดหมักตากแดดกันอย่างต่อเนื่องแต่ในช่วงค่ำของวันนี้ก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่พ่อเอกเนาะช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนี่ยได้ถ่ายบรรยากาศให้พวกเราได้ดูก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นเชฟเองกับมือเลยใช้คำว่าหมักเองแล้วก็นี่แหละครับมาทำเองกับมือสำหรับเมนูหมูแดดเดียวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนั่นแหละครับที่จะส่งให้กับชายแดนหรือว่าส่งให้กับพี่ๆทหารแนวหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนาะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเราจะเห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ถุงยางชีพเลยส่วนถุงยางชีพเนี่ยแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจัดในส่วนของศูนย์อพยพนะทุกคนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ส่งถึงแนวหน้าตามแนวชายแดนนะโดยการนำของพ่ออาชิตะนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็พระอาจารย์บุญหนุนรวมไปถึงนี่แหละครับส่งต่อให้กับศูนย์อพยพอีกมากมายเลยสำหรับถุงยางชีพแล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศล่าสุดที่นอนทำคลิปลงไปแล้วก็พ่อเอกเนี่ยถ่ายคลิปลงช่อง YouTube นั่นแหละครับก็คือมีการจัดทำเสื้อเสื้อยืดของทหารนั่นแหละครับเสื้อซับในเนาะ สกรีนคำว่าอุ๋งอิ๋งรูปหัวใจแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็ถือว่า Limited Edition กันเลยแล้วก็ส่งตรงถึงตามตะเข็บตามแนวชายแดนกันเลยทีเดียวสำหรับพี่ๆทหารคนไหนที่ได้รับเนี่ยเรียกได้ว่ามีกำลังใจกันอย่างแน่นอนเนื่องจากพี่ๆทหารหลายคนอาจารย์บุญหนุนเล่าให้ฟังว่าเป็น เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยแล้วก็รู้จักด้วยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือใคร เป็นนักร้องของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่ๆทหารที่ได้เห็นเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแล้วก็ได้รับได้ใส่แล้วก็น่าก็น่าจะมีกำลังใจในการที่จะปกป้องประเทศเนาะแล้วก็ล่าสุดบรรยากาศวันนี้แหละครับเราก็จะเห็นเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวเนี่ยเต็มบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเลยใช้คำว่าหนึ่งร้อยโลหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ครับเพราะว่าซื้อมาแล้วก็หั่นแล้วก็หมักอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตากแดดเตรียมที่จะทอดสดๆหอมๆเนี่ยส่งต่อให้กับพี่ๆทหารที่เป็นแนวหน้าตามแนวชายแดนได้อิ่มท้องได้อุ่นท้องกันใน การปฏิบัติหน้าที่ปกป้องเอกราชปกป้องประชาธิปไตยไทยของเราเนี่ยก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยใช้คำว่ามีมีจิตสาธารณะอย่างต่อเนื่องจริงๆทุกคนเพราะว่า เวลามีใครเดือดร้อนหรือว่ามีใครมีความทุกข์ใจอะไรยังไงหรือว่าได้ยินได้ทราบถึงหูเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงแม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเนี่ยร่วมสมทบอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเห็นไปเห็นแวบๆในช่องพ่อช้างนะในช่วงกลางวันเนี่ยก็เห็นบอกว่าจะไปทำศูนย์เด็กเล็กด้วย มีการรวมเงินกันกับพ่อช้างแล้วก็ โฮมวันนะโฮมวันศรีสะเกษมูลค่าประมาณ สามแสน บาททุกคนเพื่อที่จะช่างสร้างศูนย์เด็กเล็กให้กับ ชาวจังหวัดศรีสะเกษด้วยก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจริงๆนะทุกคนในยามที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ได้รับโอกาสจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาอย่างล้นหลามแล้วพอนี่แหละครับทราบข่าวรู้ว่าตามแนวชายแดนเหตุการณ์ไม่ปกติพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต้อง ออกจากบ้านมาอยู่ในศูนย์อพยพแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เห็นแล้วก็มักจะส่งต่อความรู้สึกดีๆมักจะส่งต่อกำลังใจไปในรูปแบบต่างๆแบบนี้คอนเทนต์ ที่เป็นคอนเทนต์ดีๆแบบเนี้ยใครๆก็อยากจะชื่นชมใครๆก็อยากจะ ร่วมยินดีด้วยทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้เข้ามาดูได้เข้ามารับชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำความดีแบบนี้ก็ยิ่งรักและศรัทธาในตัวศิลปินในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ยมาตั้งแต่ที่เรารู้จักกันเลยนะทุกคนเนาะสังเกตว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาในวงการหมอลำวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคนแก่เด็กรวมไปถึงคนไม่สมประกอบคนสติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคนพิการอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเด็กดาวอะไรอย่างเงี้ยที่เราได้เห็นผ่านตากันมาเนี่ยเป็นภาพชินตาทุกคนแต่ว่าพอได้เห็นทีไรก็มีความสุขทุกครั้งและล่าสุดก็นี่แหละครับเหตุการณ์ไม่ปกติตามแนวชายแดนเหตุการณ์บ้านเมืองที่ยังคงมีการสู้รบยังคงมีการตรึงกำลังพี่ๆทหาร แต่ละกองร้อยแต่ละกองพันแต่ละกองพลเนี่ยส่งไปตามพื้นที่ต่างๆส่งไปอยู่ประจำการตามแนวชายแดนไม่มีทีวีไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีตลาดนัดก็นี่แหละครับร่วมอาศัยกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยกำลังใจจากคนไทยด้วยกันเองเนี่ยส่งมาลัยส่งกำลังใจเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องนุ่งห่มเครื่องนอนอะไรอย่างเงี้ยเครื่องทำให้เกิดแสงสว่างรวมไปถึงนี่แหละครับอาหารอุปโภคบริโภคแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ใช้คำว่าแต่ละหน่วยเนี่ยก็อาจจะมีการสื่อสารกันออกมาว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยทางนี่แหละครับมูลนิธิหรือว่าทาง ประชาชนที่มีจิตสาธารณะเนี่ยก็จะจัดกำลังหรือว่าจัดสิ่งของเนี่ยส่งต่อเข้าไปให้กับทหารแนวหน้าแต่เราก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าทหารประจำการอยู่จุดไหนอะไรยังไงเพื่อที่จะนี่แหละครับให้พวกเขาได้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่ไม่ได้เป็นการชี้เป้าชี้จุดให้กับใครได้รับทราบกันเพราะว่า เหตุการณ์บ้านเมืองแบบเนี้ยไว้ใจใครไม่ได้ทุกคนเราก็ต้องร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ณปัจจุบันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารกันใช้คำว่าอย่างต่อเนื่องแบบไม่พักกันเลยทีเดียวทุกคนเราจะเห็นคอนเทนต์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกวันเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่างหรือว่าเดินทางกลับบ้านทีไรแล้วก็จะเห็นบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีจิตสาธารณะแล้วก็ที่จะมากที่จะร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งพี่ๆทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนรวมไปถึงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆนี่ก็คือสิ่งที่นนอยากจะหยิบยกเอาประเด็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ต้องแสดงความยินดี แสดงความรักความเอ็นดูแล้วก็แสดงออกถึงความศรัทธาในตัวศิลปินคนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เรียกได้ว่ามีจิตสาธารณะมีจิตเป็นกุศลมากสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์วัย สิบเก้า ปีที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่านี่แหละครับหนังคายอ้อปลายฤดูกาลแล้วเข้าไปร่วมให้กำลังใจกันเยอะให้ได้หนึ่งร้อยล้านก็จะหยิบยกประเด็นแบบนี้มาเล่าเชิงวิเคราะห์ข่าวเนาะให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ